ค่ะวันนี้เราก็จะมาดูวิธีการทำเนยกรอบกันวิธีการทำเนยกรอบขั้นแรกเนี่ยก็ เทแป้งลงไปในกระทะแล้วก็เกลี่ยให้มัน เรียบอย่างนี้ เกลี่ยให้เรียบและบางด้วยนะ
ดูน่าสนใจ
ต่อมาเนี่ยก็ทาเนยโหย น่ากินมาก แล้วก็ราดนมต่อ แล้วก็เกลี่ยให้เนยกับนมเนี่ยมันเข้ากับแป้ง แล้วคิดดูตอนนั้นสิ กลิ่นก็หอมหอม น่ากินมากเลยค่ะ พอเกลี่ยให้มันเข้ากันได้เสร็จเนี่ยเขาก็ตัดแบ่งเป็นรูป น่าจะเป็นรูปประมาณสี่เหลี่ยมผืนผ้า แล้วก็ม้วนให้มันได้เป็นรูปทรงตามที่ต้องการค่ะ
ของที่ฝั่งคนเลยนะครับประมาณทุกเลยในเจ้าแม่ค้า
รสชาติมันจะเหมือนทองม้วนหน่อยๆ อร่อยดี กินเพลิน แห่